สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา ลงกิจกรรมบทแห่งซิมโฟนีนะครับ วันที่สองนะอันนี้ ก็สำหรับวันนี้เท่าที่ผมทำดูแบบ ได้คะแนน สามพัน บวกแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็ นี่เลย เลือกเวลาสองนาที นี่ เลือกตามนี้นะครับ ผมจะเลือกเกือบหมดนะยกเว้นไว้แค่สองอันก็คืออัตราคริ กับ cooldown skill ธาตุอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆก็ อย่าลืมนะครับ ต้องกินยานะ ถ้าไม่กินยามันอาจจะไม่ทันนะครับ บอกว่าไม่ทันเลยแหละถ้าไม่กินยา สำหรับ skill ของบอสวันนี้นะครับที่ต้องระวังเลยนะ มันจะมี skill กระพือปีกนะครับซึ่งเป็น damage เอ โอ อี ทั้ง ลานนี้เลยนะถ้า เราจะหลบก็คือเราต้องบินนะครับมันจะมี เขาเรียกอะไรผลึก อันเล็กๆให้เราตีแล้วมันจะเป็นลมกระพือ ให้เราบินขึ้นไปหลบได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหลบยังไงถ้าบอสมัน ใช้ skill นั้นนะเดี๋ยวขอกินยาก่อน นี่ แล้วก็ป้องกันนิดนึง ป้องกัน สามร้อย เพิ่มโล่ป้องกันเพิ่มพลังป้องกันเอานี้แล้วกัน ชึบ อ๋อ ลุย อันนี้อย่าเพิ่งไปใกล้กันมากนะ อ๋อหมดเวลาเร็วจัง โอ้
That sacred name, fortune preserve.
ต้องดูนะครับว่าบอสจะใช้ skill อะไร อันนี้มันจะกวนๆอยู่ตรง ไอ อ่า นี่นะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันบิน เอ้ยไม่ใช่ ที่มันเคลื่อนที่นะครับ
Bye.
โอเค ประมาณนี้ ก็ถ้าไม่กินยา น่าจะไม่ทันนะ ถ้าเกิดว่าเลือกเวลา แค่สองนาทีกับ อ่า เลือดบอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกผม ไม่ได้กินยา แล้วก็เลือกเวลาเป็นสามนาทีนะครับ คะแนนมันก็เลยได้แค่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ผมกินยาแล้ว นี่ก็เลยได้คะแนนเพิ่มมาเป็น สามพันสี่ร้อย นะ ก็ ไม่ทันได้เจอ อ่า skill ผีเสื้อมันนะครับ ซึ่งกับ skill ผีเสื้อเนี่ยมันจะเป็น damage เอ โอ อี เลยนะ ก็ถ้าฆ่าเร็ว มันก็จะ ไม่มี skill นั้น เราก็จะไม่ตาย ก็แนะนำให้เอาตัวละครที่มีบวก damage มานะครับ ตัวไหนก็ได้นะ มี เนี่ย สี่ตัว รอบนี้น้องฟิตผมก็ไม่ค่อยได้ออก อ่า ออกลงสักเท่าไหร่ ก็ เพิ่งผ่านตู้ของอัลเบโดไปนะครับ ถ้าใครมีอัลเบโดก็เอามาลงได้ ก็ลองลองบิวดูดูนะครับ ถ้าไม่ต้องใช้ตัวที่มีตามนี้ก็ได้นะ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมี skill เอ้ย น่าจะมีตัวสองตัวเนี้ยต้องมีแน่ๆแหละ คิดว่าต้องมี ส่วนตัวนี้ก็อาจจะเป็นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมี ตัวนี้ก็หลุด rate มาเหมือนกัน ผมหลุด rate มาตู้อัลเบโดนี่แหละ พอผมหลุด rate ตัวนี้มาปุ๊บ กดอีกสิบโลก็ได้อัลเบโดเลย เป็นการที่ดวงฟลุกมากๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ